เหมือนกูไปเนี่ยเนี่ยเห็นไหมวัดทุ่งแสงธรรมเนี่ย เนี่ยอำเภอพิบูลเนี่ย ไปแล้วมีโยมวัดคนหนึ่ง ตอนนั้นเขาขับรถมาส่งกู เขาถามว่าหลวงตาครับ หลวงตามาอยู่วัดทุ่งแสงธรรมเนี่ย สองคืนเนี่ย หลวงตามีอะไรเกิดขึ้นไหมครับ กูก็บอกไม่มีอ่ะ โอ้ยเขาบอกเจ้าที่ตรงเนี้ย แรงนะ ว่าเงี้ย กูก็เลยเออ กูก็ไม่เห็นแรงตรงไหนเมื่อคืนนี้กูก็คุยกับเจ้าที่อยู่ แล้วก็ชงกาแฟมาให้กูกินด้วยโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอเขาว่า ฮะ ฮะ จริงๆจะเป็นตัวยังไงกูบอกตัวเล็กๆเตี้ยๆกูว่าเงี้ย โอ้หลวงตาเห็นขนาดนั้นเลยเหรอเขาว่าใช่กูก็นั่งคุยกันหลายชั่วโมงอ่ะ โอ้โห